ลูกโด่งที่เหลือไม่พอยกตัวแอรอคอควาย เวลาเดินเร็วทุกวินาทีทุกนาทีแอนนาจึงเรียกผู้ต้องขังคนก่อนให้มาช่วย สุนัขมีการแบ่งงานที่ชัดเจน ท่อน้ำขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนปืนใหญ่น้ำยักษ์ แถมถังดับเพลิงที่ดูเหมือนจรวด หลังจากประลองยุทธอย่างฟุ่มเฟือย ในที่สุดก็เซฟแอรอคอควายได้แล้ว ราชินีพบกับชั้นวางสุนัขที่เธอรักอีกครั้ง แอรอคอควาย ถวายเกียรติให้เป็นสุนัขอันดับหนึ่งของราชวงศ์ และมอบสร้อยคอคืนให้ซาลิ ในขณะเดียวกันก็วิงวอนให้ราชินีรับเพื่อนของเธอทั้งหมด ราชินีตกลง หมาทั้งฝูงในวังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แน่นอน สาลีคือสุนัขอันดับหนึ่งของราชวงศ์ แล้วต้องทำหน้าที่เจ้าพ่อขุนนางอันดับหนึ่ง
I want to abdicate. Yes, abdicate. I'm not cut out to be top dog.
ถูกลุงประธานาธิบดีภาษาลีมาอเมริกา เรื่องราวจบลงที่นี่ ฉันชื่อ วันชุก เจอกันใหม่ตอนหน้าจ้า